และนี่คือดีลประวัติศาสตร์ระหว่างไทยกับอิตาลีเพื่อดันให้ประเทศเหล่านั้นขึ้นเป็นผู้นำอุตสาหกรรมระบบรางดีลนี้จะน่าสนใจแค่ไหนและไทยเรานั้นจะได้ประโยชน์เพียงใดเรามาหาคำตอบกันในคลิปนี้ครับ และก่อนที่จะไปชมคลิปช่องmadooขอ 12 ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยครับ ไทยได้เดินหน้าเข้าสู่ยุคใหม่ของการคมนาคมขนส่งโดยการลงนามความร่วมมือเชิงกลยุทธ์กับพันธมิตรที่แข็งแกร่งอย่างประเทศอิตาลีเพื่อต้องการจะพัฒนาและผลิตรถไฟภายในประเทศโดยมีเป้าหมายหลักนั่นก็คือต้องการจะยกระดับระบบขนส่งทางรางของไทยให้มีมาตรฐานเทียบเท่ากับยุโรปพร้อมสร้างห่วงโซ่อุปทานภายในประเทศลดการพึ่งพาการนำเข้าพร้อมทั้งส่งเสริมอุตสาหกรรมท้องถิ่นให้สามารถแข่งขันในระดับโลกได้ครับ โดยโครงการนี้ครับคุณผู้ชมเป็นความร่วมไม้ร่วมมือกันระหว่างสถาบันวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีระบบรางที่อยู่ภายใต้กระทรวงคมนาคมอีกทีครับรวมกับบริษัท Blue Engineering SRL ที่พวกเขาบินมาไกลจากเมืองตูรินประเทศอิตาลีเลยทีเดียวครับ โดยบริษัทนี้เป็นหนึ่งในบริษัทวิศวกรรมชั้นนำของอิตาลีที่มีความเชี่ยวชาญในด้านการออกแบบการพัฒนาระบบขนส่งโดยเฉพาะในอุตสาหกรรมรถไฟ ยานยนต์และอากาศยานมีความเชี่ยวชาญทางด้านวิศวกรรมระบบรางมากกว่า 30 ปี ซึ่งเป้าหมายหลักของโครงการความร่วมมือนี้ก็เพื่อวางรากฐานการผลิตรถไฟในประเทศครับโดยโครงการนี้มีเป้าหมาย 3 ระยะครับคุณผู้ชมได้แก่วางรากฐานการผลิตรถไฟในประเทศโดยจะอ้างอิงจากมาตรฐานยุโรปเป็นหลักส่วนระยะที่ 2 นั่นก็คือการสร้างโรงงานผลิตในประเทศโดยจะเป็นการพัฒนาโรงงานที่สามารถผลิตโครงสร้างรถไฟรวมไปถึงระบบไฟฟ้าระบบช่วงล่างและชิ้นส่วนที่สำคัญอื่นๆการพัฒนา supply chain ในประเทศส่งเสริมให้ผู้ประกอบการไทยนั้นสามารถผลิตชิ้นส่วนตามมาตรฐานที่ทางยุโรปนั้นได้กำหนดไว้ครับไม่ว่าจะเป็นระบบเบรกระบบกันสะเทือนประตูอัตโนมัติระบบควบคุมและในอนาคตของเหล่านี้เมื่อเรานั้นสามารถผลิตได้เองเราก็ไม่จำเป็นต้องนำเข้าจากต่างประเทศของก็จะถูกลง ส่วนในระยะที่ 3 นั้นจะเป็นการศึกษาและพัฒนาบุคลากรครับมีการฝึกอบรมให้วิศวกรไทยมีองค์ความรู้กับผู้เชี่ยวชาญที่มาจากยุโรปเพื่อให้พี่ๆวิศวกรนั้นเข้าใจมาตรฐานและเทคโนโลยีที่ใช้อีกทั้งพัฒนาเนื้อหาวิชาการในมหาวิทยาลัยไทยเพื่อการส่งต่อองค์ความรู้ให้คนรุ่นต่อไปและในแง่ของการวิจัยและพัฒนาก็ขาดไม่ได้ครับโดยเฉพาะเพื่อการพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆให้เหมาะสมกับภูมิประเทศและสภาพแวดล้อมของไทยนั่นเองครับซึ่งในปัจจุบันโครงข่ายรถไฟทางคู่ของไทยนั้นมีระยะทางรวมทั้งสิ้น 4,044 กิโลเมตรและมีสถานีทั้งหมด 446 สถานีครอบคลุมแล้วกว่า 47 จังหวัดแบ่งเป็น 5 สายครับได้แก่สายเหนือจะมีความยาวอยู่ที่ 781 กิโลเมตรสายตะวันออกเฉียงเหนือหรือว่าภาคอีสานจะมีความยาวทั้งสิ้น 1,094 กิโลเมตรสายตะวันออก 534 กิโลเมตรสายใต้ 1,570 กิโลเมตร และสายแม่กลอง 65 กิโลเมตรครับ โดยแบ่งเป็นทางเดี่ยว 2,974 กิโลเมตร ทางคู่ 963 กิโลเมตร และทาง 3 อีก 107 กิโลเมตร ส่วนโครงข่ายรถไฟฟ้าในเขตกรุงเทพและปริมณฑลมีระยะทางรวมอยู่ที่ประมาณ 276.84 กิโลเมตรครับและในอนาคตเส้นทางรถไฟระยะทางก็มีแต่จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับไม่มีลด เพราะฉะนั้นแล้วโครงการความร่วมมือนี้ก็ถือว่าเป็นประโยชน์มากๆครับต่อไทย เพราะนอกจากไทยนั้นจะสามารถลดต้นทุนการนำเข้าและบำรุงรักษารถไฟลงไป ก็ยังเป็นการสร้างงานทักษะสูงในประเทศอีกด้วย อีกทั้งยังเป็นการเพิ่มขีดความสามารถของผู้ประกอบการไทย ยกระดับภาพลักษณ์ของไทยในเวทีอุตสาหกรรมระบบรางระดับโลก และนี่คือทั้งหมดที่ช่องmadooเอามาฝากครับ แล้วเจอกันใหม่ใน EP หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ